สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางอู่เรานะคะก็จะมารีวิวรถนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะจะเป็นรถ Isuzu NKR นะคะ110แรงปี 39 ค่ะ ก็ขอขอบคุณลูกค้าทางสมุทรสาครมากๆนะคะที่ไว้วางใจทางอู่เรานะคะค่ะเดี๋ยวเราจะพามาชมรายละเอียดนะคะว่าเราทำอะไรกันไปบ้างค่ะ
ภายในเรา จัดเก็บใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับเอาโทรศัพท์มาเลย วิทยุเครื่องเสียงเรา จัดการต่อให้แล้วนะครับ ไอ้กล้อง มืดหน่อยนะครับ เครื่องเสียงต่อบลูทูธกับโทรศัพท์เลยนะครับ ล้อเราทำใหม่ เดี๋ยวพาชมรอบๆคันนะครับ กระบะปูพื้นเหล็กแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ก็ซีเราทำให้ใหม่มืดหน่อยนะครับ ถ่ายตอนเย็น ว่าจะเอาขึ้นไปจัดส่งลูกค้าทางสมุทรสาครนะครับ เลยมาถ่ายรีวิวให้ชมก่อน ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะได้รถสภาพแบบนี้ก็ สามารถติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ 0957706164 ได้เลยนะครับ นี่ครับรถสภาพแบบนี้นะครับใครสนใจสามารถติดต่อได้เลยนะครับ คันนี้เดินทางไปที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ทำสีใหม่ ใส่กระบะใหม่เข้าไปครับ ครับรายละเอียดเราเก็บทุกจุดนะครับ คัสซี สภาพ พ่อเราทำนะครับ เดี๋ยวเราพามาฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวยกหัวให้ดูนะครับ หลังหัวเราเก็บใหม่ทุกอย่างนะครับหลังหัว มืดหน่อยนะครับ เดี๋ยวพาชมเครื่องนะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ คันนี้เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้แล้วนะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยลูกค้าเอาไปก็ ไปโอนที่ขนส่งได้เลยนะครับใช้งานยาวๆนะครับคันนี้ เดี๋ยวพาชม วันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับว่าถ่ายตอนดึกหน่อย จะได้เอาไปส่งลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมตอนเอารถขึ้นเลยนะครับ ถึงจุดขึ้นรถแล้วนะครับ ตอนนี้ ขึ้นหกล้อ ใหญ่ไป พามาชม นะครับ ขึ้นแท่นหกล้อใหญ่สภาพรถ ระบบไฟออกทุกจุดนะครับ พ่อขี้ขึ้นเด้อ
เครื่องเสียงผู้หญิงมัน
ว่ายติดลิขสิทธิ์
มีมาซื้อพิกอัพเนาะ เล่นมันเกี่ยวบ้านเฮ้ยคือกันมันดังเลย ครับครับ ครับผมห้องไม่แล้วขึ้นได้เลย
ยังไม่ห้ามรถได้ไหม
ไม่ต้องเอาไปคิดหลายดอกเดี๋ยวผม
นี่ครับสวยๆเลยโอ้คันนี้สวยมากเลย
รักสตรี
ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากให้ทำสีขาวแบบนี้ติดต่อผมได้นะครับ กำลังเข้ามาอีกหนึ่งคันอยู่เป็นตัวเดียวกันนี่แหละเครื่อง110ราคาไม่แรงนะครับคันนี้ ราคาต่อรองกันได้ ไป ไปไป
มา
ครับวิธีขึ้น กระจกวิดบ่ พับกระจกบ่
พับกระจกบ่พับกระจกบ่
โอ้
วิดอยู่วิดอยู่ รับได้ไม่นอน
พับกระจกเล็กก็ได้ครับ
พับกระจกเล็กใต้แล้ว มา
ไปครับ ฝาท้ายแอนนิดนึง โอ้
อีก
ไป ขึ้นแล้วเรียบร้อย อีก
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 อีกครับ
อีก อีก พอ
พอวิดแล้ว วิดครับ
วิดครับ แล้วเรียบร้อยนะครับ เดินทางครับ ไปแล้ว ปลายทางสมุทรสาคร
ดึงเบรกมือเข้าเกียร์แล้วนะเจ๊ เข้าเกียร์ไว้เกียร์ อ๋อครับ
ครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ เดินทางปลอดภัยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ